สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่สนามสาธุประดิษฐ์34ของเฮียเล็กคาแคร์นะครับ มาดู รองคู่เอกคู่สุดท้ายนะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะครับ เอ้ร้อยเอ็ดโอ้เอ้ร้อยเอ็ดตีหัวแรกข้ามกับเสกสรรทับทองนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ตุ๊กสาธรแตก2ลูกซ้อนนะครับ เจอลูกเสิร์ฟของเจ้าเอ้ร้อยเอ็ด2-2นะครับ เอาครับ คู่สุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ ยังไง เทคโมง โอ้โหโมงแรงมากนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละ1ไลค์1แชร์ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม นี่นะครับ สนามสาธุประดิษฐ์34ของเสียเล็กคาแคร์นะครับ ชาไต้หวันนะครับ วันนี้มายกให้เอ้ร้อยเอ็ดโอ้ติดเข่าโค้ชตุ๊กยกมาเสกโมงเอาเกี่ยวหลังเท้าขึ้นเฉยเลยครับ โอ้โหโมงใส่ หน้าอกของเสกสรรนะครับ โอ้โห เกมเกี่ยวนะครับ สุดยอดนะครับ ครับ2-2นะครับ เอ้ร้อยเอ็ดเอาทุก เกมนะครับ ที่ลงสนาม เสกก็เอาทุกเกมครับ เอาได้หรือเปล่า ครับเรามาดู หัวต้นๆของประเทศไทยนะครับ ข้ามหัว แปรนะครับแลกข้ามกับเสกสรร ทีมชาติไทยนะครับยังไงโอ้โหตุ๊กรับลูกเสิร์ฟของเอ้ร้อยเอ็ดไม่ได้นะครับ แตก3ลูกนะครับ ตอนนี้หนีไป4-2หรือเปล่าครับแต้ม4-2เกม13ไม่มีดิวนะครับ เอเสิร์ฟกระแทกไปโกตุกแตกอีกโอ้ยโกตุกแตก4ลูกติดกันนะครับ โอ้โห เสิร์ฟ เอาครับ5-2นะครับ โกตุกไม่เป็นนักตะกร้อที่ไม่เปิดหัวนะครับ ดูครับ ตีใส่เน้นครับเสกสรรยังไงครับ เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับ 6-2นะครับมาดูเอร้อยเอ็ดเสิร์ฟ กระแทกไปอีกทีที่เดิม ข่าวนี้ไม่แตกนะครับไม่แตกชาไต้หวันโอ้โห
ได้ยายกเลยบ่ขอหรอก
มาดูเกมเสิร์ฟของเสกสรร เสิร์ฟมาเจ้าเอลากนะครับเป็นตะกร้อเดียวครับโอ้โห
ว่ายังอยู่เทียบกันขาคือตั้งกันครับ นี่คือขาใหญ่หรอ
6-2นะครับเอเสิร์ฟไป ขออภัยครับ อ้าวชาวไต้หวันเกี่ยวได้ครับยังไงยกสวยครับ
โอ้ยงามปานนั้นเลยจะว่าตั้งบ่ได้ตัว ตั้งคือตั้งบ่อย อ๋อพูดถึงตั้งคือตั้ง งามตัวล้นไปมันก็หมุนไป
7-2นะครับเสิร์ฟไป ยังไง ยังไงโมงยอดชาไต้หวัน เอบอกปล่อยโอ้โหทีมเวิร์กนะครับ ชาไต้หวันกำลังจะเข้าไปยกเอบอกปล่อย โมงเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับขาดร้อยแล้วครับ8-2โอ้ยเกี่ยวหลังเท้าขึ้นยังไง ยกล้นยังไงเอ โอ้โห นะครับมาดูเกมเสิร์ฟของเสกสรร ตามหลังอยู่2-8ได้คนละแต้มนะครับฝั่งโน้นยังไง โมงโอ้โห ไม่เหลือซากนะครับเจ้าเอร้อยเอ็ด
เป็นเสียดาย
หมอผีบอกเหลี่ยมใสไหมใสเหรอโอ้โหใส นะครับดูให้จบนะครับอย่าบอกว่าใสครับตัวตุ๊กแตกลูกเสิร์ฟ5ลูกติดติดกันนะครับโอ้โห
ยังในตุกกัน
ไปแล้วครับเจอลูกเสิร์ฟของเจ้าเอ5ลูกติดติดไม่ได้นะครับรับไม่ได้เสิร์ฟไปที่เดิมพลิกเด็ดตอนนี้แตกไหมไม่แตกเตะบอกปล่อยยังไงเตะเอาเกี่ยวรองเท้าขึ้นนิ่มๆสูงยาวโอ้โห โอ้ไม่ถึงนะครับล้นหลังเท้าไม่ได้นะครับ เสกเสบโยงมา เอก็เดียวครับลากเข้าไป ตีหัวโอ้โหเหลี่ยมเยอะจริงๆนะครับทำท่าจะหยอดวิ่งเข้ามาโมงข้ามหัวไปเส้นหลังนะครับ9-2ได้คนละแต้มนะครับฝั่ง ตุ๊กกับ เสกสรร นะครับ
เขาบอกเกมโตก็บ่เอาเกมแล้วไป
ไงชาไต้หวันยกเข้าไป
โอ้ยยกงามเลยว่ายกบ่ได้
เอโอ
เอาใจหม่งวะ
9-2เสกยังไงเสกต้องล่านะครับเกี่ยวเข่าไม่ได้นะครับแทงเข่า
เอ้าหัวเข่าไม่ได้
นะครับ2-9นะครับได้คนละแต้มยังไง ชายกเข้าไปโอ้โหเทคตัวขึ้นสูงมากนะครับจังหวะขึ้นโมงนะครับ
เอ้ยว่ายกบ่ได้ ว่า
9-2เสไป ยังไงยกเข้ามาเสก โมงโอ้โหโมงดีมากนะครับเสกสรร2-9นะครับเตะก้านคอกันหรือเปล่า หยอดครับโอ้โห
มันเตรียมน้ำมาซื้อหรอมันเล่นยังไง
หยองหยองจัดไหมแผลเนี้ย หยองยกมือ นุกหมอผีหยองยกมือไม่จัดเหรอ ไม่เอานู่นดีกว่าเอานู่นดีกว่า หยองบอกเอาฝั่งนู้นดีกว่า ไอ้หยองเป็นมวยดีกว่าฮะ หยองรู้มากครับ ยังไง เดี๋ยวมาไอ้หยองบอกเอาทีมนู้นดีกว่าไอ้หยองบอกเอาฝั่งนู้น
เราก็บอกหยอง
ฝั่งนี้ไม่เอา ไอ้หยองบอกเอากับเสกอย่างเดียวเลย หยอดยังไงเกี่ยวหลังเท้า
หยองบ่เตะกับคนธรรมดา
หยองเอาฝั่งนู้นใช่ไหมหยองแล้วติดต่อ ไอ้หยองสู้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่สู้
หยองเตะแต่กับทีมชาติมันถึงมีชื่อเสียงหยอง
หยองจะเอากับเสกอย่างเดียวครับกับเอไม่เอานะครับใส่หัว ยังไง โอ้ยเกี่ยวรองเท้าอยู่เฉยครับยังไงทันหรือเปล่าทันแปลได้นะครับข้ามหัวข้ามแปล
เอา
ยังไงครับเสกบอกจะมาทำไม เสกโอ้โหเด็ดขาดนะครับ ใส่อาวุธหนักนะครับทั้งคู่5-9นะครับเอาครับ
20 เอาไป100 เดียว20
เสิร์ฟพลิกเน็ตชาไต้หวันยังได้ยังไง โอ้ยเหี่ยวรองเท้าไม่อยู่นะครับ
20
นี่คือกันล่ะนี่กู
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเอ้ร้อยเอ็ดนะครับ9-5นะครับเสิร์ฟไป
เรียกมา แต้มน่าจะได้แล้วแต้ม
โคตตุกวิ่งฝ่าเตะมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าครับนิดเดียวครับโอ้โหแปร ออกครับ
ไปว่าดีเลยเกียร์มันช่วย โอ้ยมันเกี่ยวร่วมนอกไปเกี่ยว
โลกพ่อ
เออ
10-5นะครับ หนีห่างเป็น5แต้มนะครับเสิร์ฟไป
ไปอีกแล้ว
ตุกเปิดกลับหลังตลอดนะครับเปิดลูกกลับหลังเสกตีแก้มาขายาวเกี่ยวหลังเท้าขึ้น ตีหยอดเรียบร้อยนะ โหฝั่งนี้ดีกว่าเยอะนะครับ เอาไม่อยู่นะครับฝั่งโน้นครับเอาไม่อยู่จริงๆเจ้าเอ้ร้อยเอ็ดนั้นครบเครื่องจริงๆนะครับ ดูครับดูเกมรับเกมเกี่ยวเกมทำข้ามหัว โอเคครับลงนะครับ ขาดลอยนะครับ โอเคนะครับก็ขอปิดสนามคู่สุดท้ายนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ